ไปแล้ว
2,000 years later.
เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาจกปูนในเซิร์ฟ King of Time นะครับ มาดูกันว่าต่อรอจะโหดขนาดไหน ใจนะครับ ไปชนครับ เขาซ่อมได้ไหมล่ะ
ขับไปแล้วนะอเล็กซานเดอร์ ขอบคุณครับ
แบบมันก็ไม่แก้ความ
นั่นแหละเขาก็แบบ ใส่หัวคาบุกิ ตอนนั้นอยู่แลนเขียวผมขับมา แล้วผมลงรถไปเขาก็มาไล่แทงแล้ว ฝั่งผมก็มาชุบใช่ไหม เออพี่คนนั้นพี่เขาชื่ออะไรไม่รู้เขาบอกว่าถ้าเกิดโดนเลี้ยนชุบตัวเองได้ แล้วอันนี้ผมโดนลูก พอเกิดมาเขาก็วนคู่ผมไม่เรียนเลย
แล้วผมหาได้ยัง มันมีคนมาอยู่ดีก็ตีผมอันนี้มันทำอะไรได้บ้าง
แถวรูปหลักฐานแจ้งได้เลย
โอเค เนี่ยเขาตีหมดตลาดเลย
ตาเขียวไงคาบุกิแก๊งฟ้า
เข้ามา DC พวกเราเข้ามา DC เลยเข้ามา DC เลยเข้ามาเข้ามา มาเข้ามา
โหลโหลคนไหนเรียกครับมาแล้วครับ
เห็นน้องเขามาแย้งอ่ะที่แย่งชุบตัวเองเมื่อกี้
อ้าวชุบตัวเองเมื่อกี้อ้าวไหนพูดมาครับไหนพูดมาเลยครับน้อง
อ่ะ
แล้วทีแก๊งเขียวมาเขาก็วนลูปแล้วเขาก็ไล่
แก๊งไหนครับแก๊งไหนครับแก๊งไหน
เอ้ยแก๊งฟ้าที่เขา มาไล่แทงอะ
เขามาไล่แทงไหนครับแก๊งฟ้าไหนครับ
ไอ้แก๊งฟ้าที่ใส่หัวคาบุกิอะ
ที่ใส่หัวคาบุกิไหนครับไหนคนไหน
กูอ่ะกูเนี่ยอ่ะก็กูอะทำไมอ่ะกูใส่หัวคาบุกิเนี่ย
ตาเขียวอะ
น้องน้องครับน้องได้บ้านคนอื่นเปล่าน้องชนคนอื่นหรือเปล่า
ไม่ผมหัวฟ้าที่ผมยืนอยู่อะ
เลขสี่ เลขเก้าเลขเก้าอะไร943หรือ9434นะ
อะไรที่ว่าไล่อะไรไล่ชน
ที่ไล่ชนที่ไล่ชนนะแล้วเดี๋ยวเขามาช่วยอ่ะเดี๋ยวเขามาช่วยพวกมันอ่ะ
ไม่ใช่ผมหัวฟ้า
จำไม่ได้เลย
ไม่แต่น้องมาช่วยเขาอ่ะน้องมาช่วยเขาพอพี่แทงน้องน้องชุบเต็งขึ้นมา
ผมมายืนดูไม่ได้มาช่วยด้วยผมก็บอก
ไม่น้องแทงพี่นะครับน้องมาช่วยเขานะ
แทงตอนไหนอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
คือผมก็
สุดกลมสุดกลมสุดกลม เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เจ้ากูอีกแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ได้มาช่วยมั่นใจป่ะครับไม่ได้มาช่วยอ่ะ น้องลงรถมาน้องน้องมาแทงพี่นะครับจำไม่ได้พี่หัวทองอ่ะพี่หัวทองใส่ฮู้เทาครับพี่ไม่ได้ใส่สูทน้ำเงินนะครับน้องแทงพี่อ่ะฮู้เทากับฮู้น้ำเงินพวกเดียวกันนะครับ
ไม่ฟังก่อนฟังกูฟังกูพูดเพื่อนฟังกูพูดนะ ตอนแรกเราเคลียร์เรื่องอะไรขับรถไล่ชนปะ
ขับรถไล่ชนอยู่ใช่มัน
อ่ะพออีกสัก
ใช่แล้วใคร
ชน
พักคนมาเปิด
ยกเขาขึ้นมาไงเลยผมก็เห็นเขาเลี้ยนแล้วแก๊งผมมีกฎฮะใครเลี้ยนให้ แทงก่อนได้เลยผมก็จะไปไล่แทงเขา
ไม่ใช่ครับน้องมาไล่แทงสูทเทาครับฟังพี่ดิพี่เป็นคนโดนน้องแทง เธอมาไล่สูตรเองมาไล่สูตรเองมาไล่แทงสูตรพี่อ่ะสูตรน้ำเงินกับสูตรเทาชื่อเดียวกันครับเมตาครับแค่มีสองสี เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแล้วพอโดนปลดเองจะมาร้องอะไรเพราะเพื่อนเองอ่ะมานั่งไล่ชนกันในกระดาษเขียวอะไรเขียว
ไม่ได้ร้องแค่สงสัย ผมแค่สงสัย
สงสัยเนี่ยมาคิดให้สงสัยเลย ตอนเนี้ย
พอเพื่อนเล่นแล้วน้องก็เล่นตามไง
ใช่พอเพื่อนเล่นปุ๊บน้องเล่นตามเพื่อนเลย
แล้วคราวนี้พอพี่ไม่พอน้องตายไง
ไม่พอตอนนั้นผมนอนตายอยู่ใช่ไหมเพื่อนก็มาชุบผมผมก็เดินหนี
ไม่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 น้องไม่มี
เดินหนีอะไร ไม่ได้เดิน
เห็น
ใคร
หนี
แลมโบทองข้างหลังไหมผมก็เดินไปหาเพื่อนตรงนั้น
ไม่มีน้องพี่คนยืน
ไม่มีลัมโบทองครับ
มีครับ
เฝ้าศพน้อง
ไม่มีลัมโบทองครับน้องน้องจำเรื่องราวผิดแล้วครับ
แล้วพี่ยืนเฝ้าศพน้องพี่คนยืนเลย
อันนี้ไปโดนแก๊งไหนมาครับเนี่ยไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่นะไปโดนแก๊งไหนมาหรือเปล่าเนี่ยที่พี่โดนคือโดนน้องแทงนะครับ
ถ้าหน้าแลน ไม่ ถ้าหน้าแลนเขียวพี่แทงหมดแล้วนะตอนนั้นน่ะ
เพราะว่าหนึ่งเลยนะฟังเหตุผลนะว่าทำไมถึงแทงเพื่อนน้องนะครับ หนึ่งเลยขับรถได้บายครับชนทั้งเดอะคาวชนทั้งนี่เลยเมตาเลยครับ
ชนมั่ว
ได้เขาก็ชนผมเหมือนกันผมก็ล่าเขาอยู่
ล่าอะไรน้องบอกว่าน้องบอกไม่ได้มาช่วยน้องมายืนดูทีนี้บอกจะมาล่าอีกแล้ว
ไม่ก่อนหน้านั้นอ่ะ
เอ้ามีก่อนเท่านั้นเลยครับในการมึงดู
จำตอนที่พี่ยังจำผมมาได้ไหมล่ะ
โอเคน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รู้ว่าน้องยังเด็กอยู่เว้ยเอางี้ ถ้าน้องจะโกหกอ่ะโกหกไปเลยครับเพราะว่าแต่ที่รู้ว่าจะตามหลอกประเทศอ่ะมันมีอยู่แล้วว่าน้องชุบตัวเองอ่ะแล้วเพื่อนน้องก็แทงพี่ด้วยอ่ะแล้วน้องก็แทงพี่ด้วยเหมือนกันอ่ะสองคนแทงรุมแทงอ่ะ
ชุบแล้วมาเล่นต่อมันผิดอยู่แล้ว
ชุบไม่อันนี้คือพอมันกดชุบแล้วมันก็ไอ้นั้นไงพี่ กดชุบแล้วมัน
ชนแล้วเล่นต่อเลยชนแล้วมาแทงต่อเลย
เล่น
ไม่ไอ้กายน้องน้องอ่ะน้องน้องรอบสองรอบแรกน้องเล่นเว้ยพอรอบสามน้องไม่เล่นเว้ยพอน้องรู้ว่าน้องจะโดนเว้ย
ไม่ไม่รอบ ไม่ไม่ไม่รอบ เล่นรอบเดียวเพื่อนเล่นรอบเดียว
เออตามนั้นแหละครับน้องที่ชุบมาก็ผิดแล้วครับมาเล่นต่ออ่ะ
อะไร ก็ทำไมอะครับ
เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วตัวชนเนี่ยตัวชนนะเนี่ยอะไรน่ะ
ไม่เป็นไงผมแค่สงสัยไง
โสครับว่าไงครับแบ็คมาม่า ว่าไงครับว่าไงน้องบีบี พอดีว่าเด็กคุณมาแจ้ง DC อยู่ครับแป๊บนึงนะเด็กคุณเข้ามา
อ้าวหลุดแล้วอ่ะ
DC ตอนนี้หรือจะมาเข้ามาฟังไหมครับ หรือเอาไหมครับหรือจะเข้ามาฟังไหมครับเด็กคุณมาอยู่ DC เนี่ย
ก็หลุดไปแบบชิวๆนะครับ ก็ ไปเดี๋ยวเราไปจบอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ
เรื่องกับสุดแก๊งเองนี่ แจ้งได้ไหมครับ
ใจเย็นนะครับ
เฮ้ยเดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดกน้ำหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจนะเดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดูดหมดบอกสตางค์ไม่มีไม่อยากกลับบ้านผมไปโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยทีผมหลงทางเดินเข้าโรงเรียนอ่ะบางอยู่ ไหนผมจะซื้อโรตีเอาเงินใครไปเล่นกันลูปีโอ้ยใครก็ได้ช่วยทีสาวผมไม่ยุ่งผมเป็นคนรักแฟนผมเข้าสวนผักแล้วขโมยฟักแฟงอยู่มันก็เล็ก
โอ้โหชนครับ ขออนุญาตซ่อมนะครับ
ไม่มีขายหรอกราคาแค่20มีถุงเยอะแบบจุใจไปเลยนุ่มแบบ40ทางโอ้เขาถึงแยกนะ
เมื่อกี้กี่ล้อครับ
หนึ่งล้อครับ
เอ้ยหนุ่มในบาร์มาไกลตั้งแต่ขึ้นบกจะ
สามไม่ใช่เหรอ
หนึ่งล้อครับ
ลงเรือ ไหนเจออย่ากวนตีนมาแต่อีนี่ฟาดด้วยซากกระเบือ
ซิงมาสปอร์ตและกูอยากตีนผีนี่กูมาแบบแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกพี่แม่งรวยจัดแบบว่าหาเศรษฐี
จากโรงแรมค่าเราไว้น้องนับเงินขับยกส่งเสาพังยับ
ชนนะครับ
สาวสาวเรียกร้องก็ไปหาสักพึ่งเดี๋ยวกูตีนไม่สัตว์กูจะเอาไปซัดมึงเอง
ผมเป็นผู้ชายขี้เกียจจำนอนตอนบ่ายหลบภาษีถึง
รถพังเร็วมากอ่ะ
แตกสี่ล้อแล้วนะซ่อมไม่ได้นะ
กูมีก็ไม่จ่ายอยากซื้อโรนัลโดแต่ลูกบอลเขาจะขายตอนเป็น
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับแตกสี่ล้อซ่อมไม่ได้ครับ
หนี้ก้อนโตแต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
งั้นขอไปคุณตำรวจยิงเลยครับ
เดินอยู่ในเกมแต่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดวันนี้คอแห้งแดงน้ำเป็นหลายขวดตำรวจกูไม่เมากูไม่เอาไม่อยากตรวจ
ทำคดีตรงนี้ได้ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนผมไม่ใช่คนไม่ดีอ่ะดื่มหมดบอกแต่ตังค์ไม่มีไม่อยากกลับบ้านบอกว่าโดนแม่ตีโอ้ยโอ้ยใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยที
ได้ครับ เกมว่ะทุกคนเชี่ย เอาแบบไม่โหลดเอา
เอ้าทำไมไม่หลุดออกครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
รับหน่อยครับ โอเคครับงั้นอยู่นี่นะ
ไปแล้วจ้า นี่ไงครับเป็นสูตรผมไงครับตำรวจไม่จับอ่ะเชี่ย ก็มีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ โทษครับโทษครับ เอาหลุดแล้วเหรออะไรเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป
มึงอย่ามาติดเล่นในแบท by my side มีแต่แก๊งเตอร์รถที่กูขับแม่งโคตรจะแรงแล้วมึงไหวหรือเปล่าถ้ามึงว่ากับไม้กูเล่นกับใครให้พวกมึงดูรุ่นโคตรแก๊งพวกกูมันโคตรพูดพวกมึงมันเสี่ยวกันทั้งโดนแค่ไม่ได้จีแล้วกูทำพวกมึงกลายเป็นโจรแค่ไม่ได้โห